เออพี่ Thad ครับทำไมมันหนาวจังเลยล่ะเนี่ยที่เนี่ย เพราะว่าที่นี่เทนตริกนี่คือภูเขาที่สูงที่สุดในโลกเว้ยเย้และในวันนี้นะครับเราจะพิชิตกันไว้ว่า THADGAME เนี่ยก็สุดยอดเหมือนกันนะเว้ย ซึ่งในวันนี้นะครับเราไม่ได้มาในฐานะศักดิ์ศรีของ THADGAME อย่างเดียวนะครับเรามาในฐานะพลเมืองแห่งประเทศไทยเย้เราจะไปเอ่อสู้เพื่อชาติกันนะทุกคนหรือจะทำให้โลกนี้รู้ว่าประเทศไทยก็เจ๋งเหมือนกันนะเว้ยมาเราไปประชิดเราไปพิชิตกันเลยดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยเพราะว่ายอดวิวน้อยเหลือเกินนะครับ นี่นะครับนี่คือสภาพของภูเขาที่สูงที่สุดในโลกใบนี้ เอ่มมันมันใช่ภูเขาเหรอ เหมือนทางลาดสูงๆมากกว่า แต่ว่าชันเหลือเกิน บอกเลยว่าใช้เวลานานมากนะครับกว่าเราจะไปถึงนั้นตรงนั้น เราจะต้องสู้เพื่อชาตินะครับซึ่งใช้เวลาอีกกี่ชาติไม่อยากรู้ ปลดล็อก jetpack ฟรีโดยการ
Hmm.
รอหนึ่งชั่วโมงงั้นเหรอ นี่เวลาจะปีนขึ้นไปนะครับก็ต้องโชว์ธงไทยด้วย ข้างข้างบนภูเขานี่คือแบบมีต้นไม้ตลอดทางเลยนะทุกคน เอาแต่เราไปไม่ได้ ไม่ทราบว่ามี barrier อะไรมากั้นแถวนี้ ดูดิเราเรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยอะ อ้าวเฮ้ยทำไมเพื่อนร่วงลงร่วงลงมาไอหิมอย่าบอกนะข้างบนมีหิมะถล่มอะ อาจจะเป็นไปได้ข้างบนอาจจะมีปูปสรรคอะไรน่ากลัว เป็นการปีนที่สุดยอดมากเฮ้ย อะไรฟ้าๆตรงนี้ ฮึม หิมะปลอมเหรอ หิมะละลายไปแล้ว เอ่ม ไม่ทราบว่านี่คืออะไร ก้อนน้ำแข็งเหรอ
Hmm.
ทำไมมีก้อนน้ำแข็งอะไรมาตั้งอยู่เดียวๆตรงนี้ตั้งอยู่โดดเดียวแบบหมาป่าเดียวดายเลย ตอนแรกก็จะกดเฟซว่าเลยอยู่หรอกนะแต่ว่าบ๊าย บาย
Bye, have a great time.
เฮ้ย นี่คืออะไร กระจกเหรอ อ้าว นี่มันโลกอะไรเนี่ยมีแต่ภาพลวงตา อืมเห็นสเก็ตบอร์ดด้วย ผมคิดว่าเราไปดูแบบภาพโดรนดีกว่าน่าจะสบายกว่านี้เยอะเลย ว่าพี่เราเปลี่ยนเพลงดีกว่าเราลิขสิทธิ์ถามหา โอเค แล้วก็บอกอีกอย่างหนึงนะครับตอนนี้ตอนตอนนี้นะครับช่องผมจะเปลี่ยนสไตล์การตัดต่อไปแล้วเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยแบบเล็กน้อยจริง พูดทำไมเนี่ย อืมหิมะกลวง เฮ้ยการที่จะไปปีนเพื่อพิชิตเนี่ยมันยากจริงๆเลยนะเนี่ยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยได้ไหมครับโดยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนเราไปกันต่อเลยดีกว่า เอาว่าเพื่อนเล่นสเก็ตบอร์ดไปแล้ว อุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราจะถึงอีกแล้วเราจะถึงแล้ว ขึ้นมาบนนี้คือแบบอุณหภูมิแบบต่ำเตี้ยได้ยินมากทุกคนเราใกล้จะถึงแล้วใกล้เวลาที่เราจะต้องไปปักธงไทยแล้วนะอ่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 ะ เราต้องโชว์ให้โลกนี้นะครับว่าประเทศไทยมีศักยภาพว่าแต่ใครลงไปน่ะ เออพี่ทัศน์ยิ่งขึ้นมายิ่งก็หนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย ใช่สิหิมะเริ่มตกลงมา กระโดดช่วยไหม เฮ้ยเอาว่าหน้าถลายด้วย นู่นนู่นนู่นอยู่แค่ข้างบนนั้น หรือว่าเรา เอ เอฟ เค รอ สี่สิบหกนาทีเพื่อรับ jetpack ดี เออเดี๋ยวผมจะลองแล้วกันนะทุกคนลองจะ นั่งแช่ตรงนี้ ยืนแช่ตรงนี้จนถึงเออหมดเวลานะครับมาดูกันว่าถ้าเราใช้ jetpack มันจะไวขนาดไหนบอกบอกเลยว่าถึงแม้ว่าขาผมนะครับจะเป็นเหล็กก็ตามนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เออเริ่มอ่อนล้านะครับสนิมขึ้น ทำเป็นเล่นไปมันก็ชันเหมือนกันอยู่นะนั่นน่ะเราอาจจะล่วงลงมาก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันชันมาก ดูดิ พระเจ้าช่วยกล้วยคุณปู่เรามาถึงขีดสุดท้ายแล้วทุกคนเราก็จะถึงแล้ว อือธงธงไทยนี่ก็หนักเหลือเกิน ไม่ได้หนักให้ธงชาตินะหนักขึ้นมาเนี่ยเก็บไม้ก่อนได้ไหม โอเค แล้วพี่จะมาถือตั้งแต่แรกทำไมเนี่ย เนี่ยดูดิอยู่อยู่ชั้นเมฆแล้วเนี่ย แต่เมฆทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะน่ะ เฮ้ย มีควันเลยด้วยเนี่ย มันไอเย็นเลยป่ะ อ่าอยู่ข้างบนแล้วเริ่มมีควันนะครับ ฝั่งความเป็นหิมะเฮ้ยเราอยู่เท่าเมฆแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีรูด้วยเหรอ หรือว่าเป็นหิมะจอมปลอมอีกแล้ว ไม่เหลือ เห็นปลายแล้ว เย้ ถึงแล้วถึงแล้ว มันชูธงไทยโลกรู้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะมีเพื่อนบ้านเรามาแปะด้วยเหรอเนี่ยมีคนอินโดนะครับ มาแปะไป ขอมาแปะด้วย เย้ สำเร็จเฮ้ยมีคนอินโดเต็มไปหมดเลย ขอแปะธงไทยด้วย เย้ทำไมธงไทยเล็กนิดเดียวเองอะ มารับไม่ได้อัพ เราต้องเพิ่มขนาดธงเล็กน้อยนะครับ ใหญ่ขึ้นไหมอืม เอออย่างนี้สิสู้กับธงสู้สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม ขอแปะเออ เย้ แล้วไหนสเก็ตบอร์ดที่ผมว่า ไม่มีเลย อืมอืม สโนว์บอร์ด นี่ใช่ไหม เย้ ไปไปกัน อ้าวเฮ้ย ว้าวว้าวว้าวอ้าว อ้าวเฮ้ย ว้าวแล้วจะมาติดอะไรตรงนี้นักหนาเนี่ย นี่นะคะนี่คือการเดินทางและตลอดหนึ่งขีดนะทุกคนภูเขานี่สูงมาก อืม เอา ถ่ายสไลด์ เฮ้ยตอนแรกคิดว่าคลิปนี้ไม่น่าจะนานอะไรมากมายแล้วคุณ
สรุปคลิปปาไปสิบนาทีพยัคค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวนะมีฝั่งนู้นไม่ขึ้นด้วย โอ้ไม่ไม่เคยรู้มาก่อน เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาข้ามไม่ได้ด้วย อ๋อ ไปประชาสัมพันธ์นะครับ หกห้าสี่สามสองหนึ่ง เย้เคลม วู้ฮู้มาดูกันว่ามาดูกันดีกว่าว่าเราจะไวขนาดไหนแล้วคนเนอะว้าวแล้วเราบังคับยังไงเนี่ย ทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเอ่อ เอ่อการลงทุนของผมด้วยนะทุกคนนู่นไงเฮ้ยไวมากเลยจะถึงแล้วเนี่ย ประเทศไทยรอบที่สองอ้าว เดี๋ยวถือไปขี่ไปไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไวเลยอะอะไรเนี่ย อุตส่าห์เราตั้งสิบสี่สี่สิบนาที แต่ถือว่าไวนะไวเลยไวแบบไว เออคือถ้าเกิดว่าลอยข้ามฟ้าไปแล้วไปถึงเลยนั่นอันนี้นะน่าจะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวนายนายสามารถซื้อนี้ได้ไง อืมพูดคำเดียวครับไม่มีตังค์ครับผมควันแบบหนาวเย็นหนาวเย็น เชื้อเพลิงเราจะหมดพลังงานแล้วก่อนนะทุกคนเพราะว่าเชื้อเพลิงแช่แข็ง นะรอบนี้จะพากับแจ็คพอตนะเว้ยเฮ้ พิชิตได้แล้ว เอาเดี๋ยวนะไปตรงนี้มีให้สำรวจอีกเหรอ ทำไมมันไม่ได้มาดูเนี่ย ไหนลองดูบ้านสิอ้าวเข้าไปไม่ได้ นี่ไงเราสามารถที่จะใช้ แรงโน้มถ่วงนี่นะครับสสปริงแรงโน้มถ่วงก่อนสปริงความเร็วได้ วู้อ้าวไม่เห็นไวเลย ถ้าไวแค่นี้ไม่ต้องไวดีกว่า ว้าววู้ฮู้ วู้ฮู้ต้องถือธงไทยด้วยเป็นภาเป็นความภาคภูมิใจนะครับอยากเห็นคนไทยบินได้ ว้าว